ยกมาที่ตึกออลซีซั่นถนนวิทยุนะครับ ใกล้สถานทูตอเมริกัน จริงๆแล้วเราสมมุติให้เป็นฉากธนาคารกลาง ซึ่งเป็นที่เก็บทอง 75 ตัน ซึ่งเป็นทุนสำรองของรัฐบาล ซึ่ง ทีมของคุณ อำพลยกทีมขึ้นมาเพื่อวางแผนเข้ามาปล้นและขนทองออกไปให้หมด หลังจากที่ข่มขู่รัฐบาลแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ในขณะที่ทีมของคุณนกฉัตรชัยก็ เหมือนอ่านไปอ่านเกมของทีมคุณอำพลออกนะครับ รีบเข้ามาสกัดแล้วก็ทั้งสองคนก็จะไปบวกกันอีกทีที่สี่แยกปทุมวัน เราให้ความสำคัญกับดีไซน์ production ให้มันออกมาน่าเชื่อถือว่านี่เป็นกรุงเทพเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองใหญ่ แล้วการที่ ใช้เวลา 102 นาทีเพื่อที่จะปิดกรุงเทพแล้วก็ปล้นทองเนี่ย พี่มีความรู้สึกว่ามันน่าจะได้ภาพเมืองหลวงที่มันดูเป็นไฮเทคนิดหนึ่งมีทั้ง มีความเป็นเหลี่ยม เป็นกระจก เป็นสแตนเลสซึ่งมันจะให้ภาพที่เป็นเมือง
วันนี้มาถ่ายฉากอะไรกันบ้าง
วันนี้ครับปล้นธนาคารครับ วันนี้เรามาที่แบงค์ชาติกัน มาขนทอง แตงรอหนะครับ
โจแต่งหล่อครับ
โดนแต่งรอ
ทำไมถึงต้องรอ
เราถึงต้องรอ
รอเหรอผมว่าไม่หล่อนะนี่ไม่ได้หล่อนะปกติแต่งตัวปกติหล่อกว่า
รอนี่ คือที่เห็นทีมโจรแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเรา ทำตัวให้กลมกลืนเพราะเราจะเข้าไปปล้นแบงค์ชาติจะเห็นว่าอุปกรณ์พาหนะที่เรานั่งมาเนี่ยจะเป็นลิมูซีนเลย ไม่ใช่แบบที่โจรเขาใช้กันนะครับ
ใช่
การแต่งตัวก็เหมือนกันที่เราตั้งแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปในสถานที่ที่คนทำงานทั้งนั้นเลย
ก็เนี่ยทางสองคนเนี่ยเขาจะเข้าไปในธนาคารใช่ไหม
อืม
ส่วนผมสองคนเนี่ยจะขายลอตเตอรี่หน้าธนาคารกัน ใส่แว่นดำกันสองคน
<laughs>
ได้เลยพี่